ที่ตั้งอยู่ของวิญญาณนัยที่สอง จากหนังสือภพภูมิหน้าสิบห้า อ้างอิงบาลีเล่มที่สิบเจ็ด ข้อที่หนึ่งร้อยหก ภิกษุทั้งหลายสิ่งที่ใช้เป็นพืชมีห้าอย่างเหล่านี้ ห้าอย่างเหล่าไหนเล่า ห้าอย่างคือ หนึ่ง พืชจากเหง้าหรือราก มูลพีชะ สอง พืชจากต้น ขนฺธพีชะ สาม พืชจากตาหรือผล ผละพีชะ สี่ พืชจากยอด อัคคพีชะ ห้า พืชจากเมล็ด พีชะพีชะ ภิกษุทั้งหลายถ้าสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านี้ ที่ไม่ถูกทำลายยังไม่เน่าเปื่อยยังไม่แห้งเพราะลมและแดด ยังมีเชื้องอกบริบูรณ์อยู่ และอันเจ้าของเก็บไว้ด้วยดีแต่ดินน้ำไม่มี ภิกษุทั้งหลายสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านั้นจะพึงเจริญงอกงามไพบูลย์ได้แลหรือ หาเป็นเช่นนั้นไม่พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายถ้าสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านี้แหละ ที่ไม่ถูกทำลายยังไม่เน่าเปื่อย ยังไม่แห้งเพราะลมและแดด ยังมีเชื้องอกบริบูรณ์อยู่ และอันเจ้าของเก็บไว้ด้วยดีทั้งดินน้ำก็มีด้วย ภิกษุทั้งหลายสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านั้นจะพึงเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ไม่ใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายวิญญาณฐีติสี่อย่าง รูปเวทนาสัญญาสังขารพึงเห็นว่าเหมือนกับดิน ภิกษุทั้งหลายนันทิราคะ ความกำหนัดด้วยอำนาจแห่งความเพลินพึงเห็นว่าเหมือนกับน้ำ ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณซึ่งประกอบด้วยปัจจัยพึงเห็นว่าเหมือนกับพืชสดทั้งห้านั้น ภิกษุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอารูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกษุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถืออเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณซึ่งเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์มีสัญญาเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกษุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอาสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์มีสังขารเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดพึงจะกล่าวอย่างนี้ว่า เราจักบัญญัติซึ่งการมาการไป การจุติ การอุบัติ ความเจริญ ความงอกงาม และความไพบูลย์ของวิญญาณ โดยเว้นจากรูป เว้นจากเวทนา เว้นจากสัญญา เว้นจากสังขาร ดังนี้นั้น นี่ไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้เลย ภิกษุทั้งหลาย ถ้าราคะในรูปธาตุ ในเวทนาธาตุ ในสัญญาธาตุ ในสังขารธาตุ ในวิญญาณธาตุ เป็นสิ่งที่ภิกษุละได้แล้ว เพราะละราคะได้ อารมณ์สำหรับวิญญาณก็ขาดลง ที่ตั้งของวิญญาณก็ไม่มี วิญญาณอันไม่มีที่ตั้งนั้นก็ไม่งอกงาม หลุดพ้นไป เพราะไม่ถูกปรุงแต่ง เพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่น เพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเอง เพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหว เมื่อไม่หวั่นไหวก็ปรินิพพานเฉพาะตน ย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ ไม่ได้มีอีก ดังนี้